การปลดล็อกนะฮะบางกิจการกิจกรรมที่อยู่ในห้างสรรพสินค้ารวมถึงกิจการที่ต้องให้บริการผู้คนอย่างร้านตัดผมร้านนวดล่าสุดวันนี้ครับทางสปสช.เขาอำนวยความสะดวกให้กับบรรดาพนักงานลูกจ้างไปทำการตรวจหาเชื้อโควิด
ค่ะ
-19 ด้วยชุดตรวจ ATK นะครับ นี่เป็นบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับทั้งลูกจ้างคนไทยแล้วก็แรงงานข้ามชาติส่วนใหญ่ก็จะเป็นพนักงานเสิร์ฟพนักงานขายร้านนวดร้านตัดผมกลุ่มเสี่ยงที่ประกอบอาชีพในห้างนะครับ เข้ามาขอรับบริการตรวจคัดกรองหาโควิด -19 ด้วยชุด ATK ที่ลานจอดรถชั้น 4 อาคาร B ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรตินะครับหลังจากที่สปสช.เปิดให้บริการแบบฟรี ก่อนที่จะกลับเข้าไปทำงานในวันพรุ่งนี้ หนึ่งในพนักงานคลินิกทำฟันครับเล่าให้ฟังว่า ห้างปิดนานถึง2เดือนเขาต้องย้ายไปทำงานที่คลินิกสาขาอื่นๆนอกห้างรายได้เนี่ยลดลง 75% นะครับ จาก 20,000 เหลือแค่ 4,000 ถึง
อืม
5,000 บาท
ค่ะ
ก็กังวลแล้วครับกลัวว่าจะถูกเลิกจ้างวันนี้ก็เลยมาตรวจหาเชื้อเอาผลไปยืนยันกับนายจ้างครับ
ก็ จากปกติ นายจ้างเขาก็เยียวยาเลยแล้ว แต่ทีนี้พอธุรกิจเขาดำเนินไม่ได้อย่างเงี้ยใช่ไหมคะเงินเดือนเขาก็ลดเราอะไปทดแทนสาขาอื่น ได้เฉพาะวันที่เราไป ส่วนวันที่ไม่ได้ไปก็ไม่ได้อย่างเงี้ย ไม่เคยรับเงินเดือน4-5 พันเลย ไม่เคยไม่ถึงด้วยซ้ำเดือนเนี้ย ใช่ไม่ถึงด้วย จริง จากเดิมเกือบ20,000นะคะ ไม่นะ เพราะว่าคนไข้ก็เขาคงไม่กล้ามาทำอะค่ะเขาก็ระวังตัวเขาเอง น้อยมากสงสัยคงต้องแบบปิดสาขาไปเลย มีผลกระทบกับเราแน่นอน 100%ใช่ค่ะ เพราะว่าเตรียมตัวที่จะเข้าไปทำงานเผื่อมีโอกาสมีจังหวะที่สาขาอื่นเงี้ยเราก็ยังมีใบที่ว่าเราตรวจแล้วนะอะไรเงี้ย
เมื่อกี้เป็นพนักงานคลินิกทำฟันนะฮะอีกคนครับพนักงานร้านนวดดีใจนะที่ร้านจะกลับมาเปิดได้เพราะว่าปิดไปต้อง2
ครับ
เดือนเนี่ยรายได้กลายเป็นศูนย์นะฮะก็ต้องมาตรวจเพื่อจะเอาผลไปยืนยันกับเจ้าของร้านจะได้กลับไปทำงานได้ลองฟังนะฮะ
ปิดตั้งแต่ครั้งแรกเลยอะค่ะ ครั้งแรกปิดแล้วก็เปิดแล้วก็ปิดตามคำสั่งอะค่ะ ไม่มีเลยค่ะ ก็กินของเก่า <laughs> ก็ปลูกต้นไม้อะไรข้าวสารอะไรก็แบบเจ้านายให้มามั่งอะไรอย่างเงี้ย เจ้านายคือเจ้านายใจดีอะค่ะ <laughs> ก็ดีใจอะเพราะว่ามันไม่ได้อะไรเลยอะกินแบบมันจะหมดไปวันๆหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมดีใจด้วยที่เปิดให้ตรวจ <laughs> แล้วมันตรวจยากมากเลยเสียตังค์ก็แพง น้องไปตรวจมัน2,000กว่า3,000ถ้าเอาใบรับรองแพทย์ด้วย3,000
ตรวจวันนี้คือวันที่31
ก็เตรียมแบบว่าคราวก่อนๆก็เตรียมอยู่แล้วแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าพวกทำความสะอาดฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเอาจ้างเขามาพ่นยาด้วยอะไรด้วยอะค่ะ
ท่านรองเลขาธิการสปสช.นะคะทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศบอกว่าจะรู้ผลใน30นาทีแล้วก็มีใบรับรองจากการตรวจให้ด้วยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีผู้ติดเชื้อ10รายนะคะก็จ่ายยาฟาวิพิราเวียให้ไปประชาชนที่ดูข่าวนี้นะคะถ้าคุณเป็นคนไทยแรงงานข้ามชาติที่เป็นพนักงานเสิร์ฟพนักงานขายร้านนวดร้านตัดผมเสริมสวยหรือว่ากลุ่มเสี่ยงที่ทำงานในห้างเนี่ยนะคะไป walk in ได้เลยที่ลานจอดรถชั้น4อาคาร B ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรตินะคะเพราะว่าสปสช.เนี่ยเขาเปิดตรวจให้ฟรีเพื่อกลับมาทำงานนะคะก็ไปได้ตั้งแต่วันนี้ถึง3กันยายนนี้เลยค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ